หวัดดีจ้าพี่น้อง เทศกาลกินไวน์ร้อนจ้าไวน์ร้อนพี่น้อง หวัดดีสุกุสุคนพี่น้องหวัดดีค่ะ ยายสิเฮ็ดไวน์ร้อน ต้อนรับหิมะ ยายกินซุปีพี่น้อง อันนี้สิเป็นเอ่อ เครื่องเทศสำหรับเฮ็ดไวน์ร้อนเนาะ นี่ ไวน์ร้อน เป็น พริกไทยมี ของเครื่องเทศหอมๆพี่น้อง อันนี้เป็นไวน์ ไวน์แก้วหนึ่งยายสิเฮ็ด อันนี้ก็ ส้มพี่น้องส้ม อันนี้ก็น้ำตาล น้ำตาล มาทำกันดู เนาะ อัน ใส่ เครื่องเครื่องอันเพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คมาสำหรับไวน์ร้อนพี่น้อง เอามาแบ่งใส่บ่ได้ใส่เบิดจ้า เห็นบ่นี่มีหลายชนิด อันที่จริงเพิ่นสิเอาใส่ผ้าขาวเนาะแต่ยายบ่มีคือว่าล่ะ เดี๋ยวยายไปเบิ่งกันพี่น้อง หาเจอแล้วพี่น้องนี่ หาเจอแล้วจ้าถุง นี่ เอาใส่ในถุง นี่ เอาใส่ในถุง นี่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นกล่องมาเฉพาะเฮ็ดไวน์ร้อนจ้ะ ไวน์ร้อน มีพริกไทยมีเครื่องเทศสำหรับ เฮ็ดไวน์ร้อนนะเห็นบ่ นี่ มีพริกมีอิหยังในบุยายบ่รู้หรอกแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นกล่องสำหรับ ไวน์ร้อนนี่ เห็นบ่นี่เครื่องพะโล้คือเครื่องพะโล้นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิกินไวน์ร้อนเฉพาะเนาะ อันนี้เอาใส่สองอันซะเนาะเห็นบ่ อืม ใส่ทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดมาให้เฉพาะทำไวน์ร้อนน่ะ มีพริกไทยก็มีเด้พี่น้องเห็นบ่นี่ ซ้ำนี่ ห่อ อยู่ใน market มีพี่น้องใน market ในห้างฝรั่ง ก็จะเฮ็ดไวน์ร้อนเฉพาะ แล้วก็มัด มัดมัด มัดดีๆเด้อเพิ่นสิหลุด <laughs> ทำไวน์ร้อนพี่น้อง <coughs> ส้ม ส้มอีกชนิดหนึ่งเป็นสีเหลืองพี่น้องยายบ่มียายก็เลยเอาอันนี้ใส่ เฮ็ดกินแบบครอบครัวพี่น้องสังสรรค์พี่น้อง พี่น้องมาเยี่ยมมายามจั่งซี้ อันนี้ยายสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็น้ำตาลพี่น้องหวานน้อยหวานหลายแล้วแต่เด้อพี่น้อง ที่ไปเดินเล่นตลาดคริสต์มาส อันนี้ไวน์ร้อนอันนี้ไวน์เย็นจ้ะไวน์บ่ทันได้โอ๊ย นี่ ไวน์ไวน์ร้อนเฮาว่าทำไวน์ร้อน ต้อนรับ ต้อนรับ หิมะ ต้อนรับเวลาไปเยี่ยมไปยามกันพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ เฮาไปเยี่ยมไปยามกันต้อนรับไวน์ร้อนพี่น้องเฮ็ดกินเองก็ได้จ้าพี่น้อง เฮ็ดต้มเป็นหม้อเฮ็ดเป็นลิตรต้มเป็นหม้อ ต้มเป็นหม้อใหญ่ๆไปเที่ยว บ้าน ผู้ใดไปเที่ยวนำกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มชุมนุมกันพี่น้องทำกินเองจ้า ทำกินเองไวน์ร้อน หวานน้อยหวานหลายแล้วแต่เฮาสิใส่ น้ำตาลขาวน้ำตาลแดงก็แล้วแต่ใส่ได้จ้า นี่ อันนี้เครื่องเครื่องเทศนี่เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ในห้าง market สำหรับเฮ็ดไวน์ร้อนนี่ เพิ่นสิมีทุกอย่างเลยให้เรา อยู่ในห้างนี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ เพิ่นสิมี ฝรั่งเพิ่นรู้พี่น้องถามสามีคุณก็ได้จ้ะ นี่ ส่ำเฮ็ดไวน์ร้อนไวน์ร้อน หวานน้อยหวานหลายก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ มักหวานน้อยหวานหลายก็แล้วแต่น้ำตาลเฮามาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง เพิ่มอีกจักหน่อยกันพี่น้องต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องคอยแบบว่า นี่ ค่อยๆค่อยๆอุ่นตุ๋นไปเรื่อยๆเฮ็ดไฟอ่อนๆ ไฟแรงตอนแรกอาจสิเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ ตอนแรกก็ไฟแรงล่ะพี่น้อง พอเพิ่นร้อนร้อนจักหน่อยอายขึ้นเราก็ผ่อนแก๊สสุดเลย ค่อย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 เฮ็ดไป บรรยากาศบนภูเขาหิมะพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศแบบว่าหิมะตกไปเที่ยวเขา พกไปหลายๆกับเครื่องเทศแบบนี้ เอาไปซุมนุม ซุมกันกินไวน์พี่น้องแซ่บเลยไวน์ไวน์ร้อนนี่ เทศกาลกินไวน์ร้อนจ้า เราไปเที่ยวเดินหิมะ ไปเที่ยวเดินหิมะ ตลาดหิมะ มีมีสีแดง ไวน์ไวน์แดงไวน์ขาวเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ปีนี้เดี๋ยวสิชวนพ่อใหญ่ไปหาดื่มก่อนทางเยอรมัน ตลาดทาสโบมีทุกหม้องพี่น้อง เทศกาลกินไวน์ร้อนจ้า ดื่มไวน์ร้อน อันนี้เรามาเฮ็ดเอาเองก็ได้พี่น้อง นี่ล่ะ เฮ็ดเอาเองเฮ็ดกิน จั่งสังสรรค์กันพ้อกันจั่งซี้ เป็นหมู่หลายๆเนาะ สังสรรค์กัน นี่เบิ่งหิมะฝนตกเมื่อคืน <laughs> อย่าเว้าผิดพี่น้อง เห็นบ่ หิมะตกเมื่อคืน นั่นน่ะ ขาวจากผากอยู่ เบิ่ง นี่ ยายบ่อยากย่างไป ยายถูบ้านมื้อเช้าเบิ่ง เหยียบ เหยียบแบบว่าสิเหยียบรองเท้าเข้าบ้าน อืม หิมะตกเมื่อคืนตกมา อืม อันนี้สวนหลังบ้านยายเด่น ยายเข้าไปละบ้านกันเด้อพี่น้องหนาว ยายบ่มีฝาปิดยายเอาชามปิดเด้อพี่น้อง <laughs> เห็นบ่หอมชุยพุ่นน่ะ หอมขนาดเลย หอมหอม หอมจ้าหอมเบิ่ง อืม หอมหอมมาเด้อพี่น้องไวน์ร้อนจ้าไวน์ร้อน ทำกินภายในครอบครัว เพื่อนฝูงต้อนรับไวน์ร้อนพี่น้องทำกินเองจ้าพ่อใหญ่เข้าบ้านมาอู้หอมมาสั่นพี่น้องแซ่บเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ยายซิมเบิ่งแล้วพี่น้องแซ่บพอดี หวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่ตามใจพี่น้อง น้ำตาลน้ำตาลทราย ขาวน้ำตาลทรายแดงก็แล้วแต่ เอาใส่แก้วอันแบบนี้บ่ได้พี่น้องมันร้อนย้านมันแตกนะ เห็นบ่ อืม นี่สิไปเอาให้พ่อใหญ่ หอมพี่น้องหอมหอมเด้ หอมจ้าหอม อันนี้ยายสิให้เบิ่งอีกยายสิบอกอีก ถ้าบ่รู้ถามแฟนฝรั่งมีทุก market พี่น้อง market ฝรั่งนี่ล่ะสำหรับเฮ็ดไวน์ร้อน กินกินอบของนี่เพิ่นสิคล้ายๆคือเครื่องเทศ แต่ว่าเพิ่นสิมีความนี่มีนี่ล่ะ ถ้าเฮ็ดหม้อใหญ่ๆหม้อส่ำนี้ต่อหม้อใหญ่เลยนี่พี่น้องหม้อยี่สิบลิตรนี่เทเบิดเลยเอาใส่ผ้าขาวแบบนี้ล่ะ นี่หม้อนี่ยี่สิบลิตร นี่เพิ่นสิตุ๋นไปเรื่อยๆเพิ่นสิตุ๋นไปเรื่อยๆพี่น้องแซ่บแซ่บจ้าแซ่บเบิ่งยายเอาถ้วยกาแฟจะเอาใส่แก้วเพิ่นวางโชว์ฤดูเทศกาลกินไวน์ร้อนพี่น้องป้าแซ่บโอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวยายสิเอาให้เบิ่งเอามาแล้วเอามาใส่ห่อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใส่ถุงใส่ห่อเห็นบ่นี่ห่อเอาเครื่องนี่ใส่ถุงแบบนี้ ตุ๋นไปเรื่อยๆดีเด้พี่น้องเพราะว่าถ้าเราไปสังสรรค์กันคบกันแบบญาติมิตรสหายเราต้มกินเองพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็จั่งซี้ล่ะง่ายๆบ่มีหยังอืมตอนแรกยายว่าสิเอาอันแก้วอันนี้มาบ่แม่นพี่น้องยายย้านมันแตก นี่แก้วอันนี้ย้านแตกก็เลยบ่เอาใส่ต้องเอาใส่แบบแก้วพลาสติกนะพี่น้องนี่ แก้วพลาสติก แก้วแบบนี้บ่ได้ย้านแตกยายเฮ็ดกินซุปีพี่น้อง อันส้มอันนี้สิเป็นข้างในสิเป็นบ่แม่นชนิดนี้แต่ว่ายายหึงหึงเอาใส่ก็ได้ส้มส้มหมายถึงว่ามักส้มออกสีสีเหลืองๆนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งแต่ว่ายายบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้จั่งซี้นะ นี่ยายย้านแก้วแตกแหมเลยเอามาใส่แก้วนี้แก้วกาแฟ อันที่จริงเพิ่นสิใส่แก้วพลาสติกเนาะพี่น้องนี่วางโชว์เทศกาลหิมะพี่น้อง เทศกาลหิมะหน้าหนาวฝรั่งนิยมกินไวน์ร้อนจ้าแซ่บอีหลีแหมพี่น้องเฮ็ดเบิ่งแล้วสูตรง่ายๆยายมาบอกสูตรเพราะว่าก็แค่นี้ล่ะบ่มีหยังมากมายพี่น้องนี่ไปถามแฟนเราถ้าบ่รู้นี่นี่กับพ่อใหญ่ล่ะบอกยายอันพ่อใหญ่ว่านี่ล่ะเพิ่นเอาอันนี้ล่ะเฮ็ดนี่นี่ ในหม้อบักใหญ่เลยนี่ยี่สิบลิตรนี่ เอาใส่นี่ใส่เบิดเลยยี่สิบลิตร ตุ๋นไปเรื่อยๆอุ่นแบบไฟ ตอนแรกก็ร้อนอยู่ไฟบัดนี้เราก็เบาลงตุ๋นไปเบิดมื้อโอ้ยม่วนแซ่บพี่น้องแซ่บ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  c'est bon vin chaud là il y a la neige แซ่บพี่น้องลองเฮ็ดคือยายเบิ่งเด้อหวานน้อยหวานหลายแล้วแต่เฮานะ ทรายแดงทรายขาวก็แล้วแต่น้ำตาลเนาะ โอ้ยพี่น้องแซ่บ เข้ากับบรรยากาศไปเที่ยวภูเขาหิมะนี่ทำกินเอง ยายก็สิขอตัวส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง